สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ มาพบกับผมไอเซคคาร์ถุย ไอซีเกมเมอร์นะครับวันนี้ ผมจะมา เล่น Garry's Mod นะครับใน เป็น map ที่ผมโหลดมาเป็น map ซอมบี้นะครับ เดี๋ยว มีแขกรับเชิญครับหลายท่านเลยเห็นไหมครับมิกุนี่แล้วก็แอดซินพอสตดูดยังมาครับฮาร์ดโลก็มานะครับโอ้โหมากันหมดเลย เราจะมาดูกันว่าผมจะรอดได้ไปสัก กี่นาที หรือกี่วินาที <laughs> นะครับโอเคครับเพราะซอมบี้เยอะมากๆเลยนะโอเคเริ่มมันเลยวู้เย่ ลบ ที่ เตรียมปืนครับนี่ไฟฉายได้เป็นไงเป็นไง นะครับ เยี่ยมมากทุกคนพร้อมหรือยังพร้อมแล้วก็ไปเลยนี่การ stop ครับปุ๊บ วิ่งนะครับ ตามมาครับตามมาครับ ทำไมพวกเธอนิ่งงั้นนะ ตามมาตามมาดิตามมา เขานิ่งก็ปล่อยไปครับ หาทางออกที่ถูกต้องครับ ซึ่งผมจะไม่เข้าบ้านครับ ยิงเลยยิงยิงยิง โอ้ shit what the fuck sorry guys สู้นะครับ เราออกจากที่นี่กันดีกว่าครับชุลมุนมากเลย ทุกคนมานี่เร็ว เมืองนี้ก็ค่อนข้างจะเล็กอยู่นะครับ ซอมบี้ก็ค่อนข้างจะเยอะ นี่คือจุดแรกที่สามารถเข้าได้นะครับ แต่กูไม่เข้าครับ แม่งกาก ตรงนี้ก็เป็นของส่วน นี่ครับป่าช้าครับ มีคน รู้สึก What the fuck โอ้ ตายครับ ตาย ซอมบี้จะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว เรามาทางนี้ดีกว่า ไปไปไป เคลียร์ Fuck what the fuck มานี่มานี่มานี่ ตอนนี้เรากำลังวิ่งไปรอบเมืองอยู่ครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านนะ เราโอ้เชิด มาแล้วครับ ซอมบี้ช่างเยอะเหลือเกิน ชอบปืนนี้มากกว่า ยิงง่าย เยอะเยอะเยอะ โอเคครับเราจะหนีเข้าบ้านก่อนครับเพื่อความปลอดภัยไม่ใช่ เราจะไม่เข้าบ้านครับ เราไม่มีอะ เดี๋ยวจับเยอะมากเลย เยอะเยอะครับเยอะเยอะ พอดีแม่งเถื่อน เอาละครับเริ่มสนุกแล้วเกม เมื่อจำนวนบอทเยอะครับ เกมจะเกิดการบั๊กนิดหน่อยนะครับผมไม่เป็นไร ดูตัวของกัน โอ้เชิด อันนี้มีอะไรไหม โอเค ให้พวกเขาทำหน้าที่ไป เฮ้ยโอ้โหซอมบี้มันฆ่าเรียบเลย ซอมบี้ฆ่าเรียบไปครับ ตรงมิกุตายห่าหมด เฮ้ยเรามีผู้รอดชีวิตอยู่เราจะเข้าไปในบ้าน เราต้อง เราให้ได้แล้วเรา คือทหารเอง เข้ามาเร็ว เอาส้มดีครับเข้ามาเข้ามาเข้ามา อยากได้อยากได้ ตายแก บอกให้เข้ามา เฮ้ยจะตายหมดแล้วช่วยกูด้วย มีไม้ตายอยู่ไม้ของแท้ด้วยไม้ตายไม้ตาย ไม้ตาย โอ้โหชิบหายแล้ว ไม้ตายไม้ตายไม้ตาย โอเคครับ ตั้งหลักไว้โอ้เหี้ย ตอนนี้ หน่วยทหารเราได้ส่งกำลังเสริมมาให้เรียบร้อยแล้วครับ นั่นก็คือ นี่พวกเขาหมดเลยนะครับหน่วยทหาร ที่เขาส่งมาให้นะครับคือกองกำลังเสริมครับ เราก็จะมา วันนี้ เรา กำจัดซอมบี้นะครับ ทหารผมไม่ได้เสกนะครับเนี่ยโอ้โหผมไม่โปรอยู่แล้ว ไม่ได้เสกแค่เรียกออกมานิดหน่อย <laughs> เราต้องข้างล่างนะครับ เยอะใช่ไหม เยอะมากครับเดี๋ยว กระสุนกัน พวกนายอ่ะอย่าอู้ขอร้อง กองกระสุนครับเก็บได้เรื่อยๆครับในนี้ก็เนี่ยผมสี เขียวอย่างนี้ใช่ครับมีคนเดียวครับ นี่คือไดโนเสาร์ถุย กูอะไรยิงเข้าไปใน นี่คือหน่วยกำลังเสริมของเรานะครับที่อยู่บนนี้ ระวังด้วยนะครับ ซอมบี้มันก็ยิงเลย ไม่น่าไปโหลดไอ้นั่นมาเลย โอ้ยมาหมุนหน้ามาหมุน เย้ได้เล่นแล้วมาหมุน โอ้ยเยอะไปแล้ว โอ้ ซอมบี้เยอะมาก ข้างบนนี่มีใครอยู่ ไอเชี่ยงออกมาดิ เดี๋ยวพยาบาลครับ ออกมาออกมา วันนี้ผมจะไป เรียกพวกครับ พวกซอมบี้นะครับโอ้เยอะ ว่าแถวนี้อาจจะมีซอมบี้อยู่ก็ได้ นี่คือซอมบี้พวกที่หนึ่งครับ นี่คือพวกที่สองครับพอดี พวกที่สามแถวนี้ครับ เฮ้ยทุกคนมานี่แล้วมีคนมาฆ่าด้วยเยี่ยมเลย นะครับเราก็จะมาอยู่ตรงนี้ เปิดเลย อันนี้เป็นไม่รู้เป็นไรค้าง เธอช่วยเราหน่อยได้ โอเค ออกมา ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ ไม่มีกับเราครับ ร้อยคุณออกมาไง ไม่ได้ฟังอะไรที่นี่เลยนะครับ โอเคครับ เราได้รับรายงานใหม่ว่า เขาให้เราวางระเบิดซีโฟ ในเมืองนี้ครับเพราะซอมบี้แม่งเยอะเกินไปนะครับ ที่มันบอกว่าให้วางในเมืองครับ ไปวาง ให้มาวางตรงนี้ครับ วางนี่ ตรงนี้ครับ คนมานี่แล้ว จะล่อซอมบี้มาให้ตายเยอะที่สุดนะครับเพื่อความเนฟ โอ้ shit นะครับ โซนนี้ครับ เดี๋ยวมาแล้ว เดินห่าง ถอยมาถอยมา และแล้วเขาก็ตายกันหมด <laughs>